อี พี สามร้อยยี่สิบแปด ไม่ทำมาหากินเงินจะมาได้อย่างไร บทความนี้ สามร้อยยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด ผมเกิดวันที่ ยี่สิบแปด บังเอิญอันเหลือเชื่อเสียจริง ถาม ทำงานฟ้าให้มีกินทำอย่างไรคะ ขอยกตัวอย่างให้หน่อยจี ตอบ จิตชั้นสูงเคยกล่าวว่า เพียงวางใจในกฎแห่งกรรมขั้นพื้นฐาน ทุกสิ่งที่สร้างสรรค์ออกไป ย่อมมีผลตีกลับมาแน่นอน ทำงานฟ้า ฟ้าไม่มีทางให้อดไปได้หรอก คำกล่าวจากพระพุทธอรหันต์จี้กง ช่วงที่เรามีเงินเราจะรู้สึกเต็ม วางใจสบายใจไม่ต้องกังวลใดๆ ในอนาคตอันใกล้ว่าฉันจะกินอยู่อย่างไร แต่ช่วงที่ไม่มีเงินนี่ละสำคัญ เราจะวางใจแบบให้เหมือนมีเงินได้ไหม ใช่ ช่วงแรกอาจต้องฝึกก่อน เป็นการมโนหลอกจิต แต่เราไม่อาจโกหกหลอกข้างในไปได้จริงๆหรอก จนเรารู้สึกเชื่อว่าฉันไม่เคยขาดแคลนได้จริงๆนั่นล่ะ การเสกอย่างถาวรก็จะไหลมาเอง มาเองอย่างไม่ต้องร้องขอ และจะมาแบบงงๆ บอกใครเขาก็ว่ามโนไม่เชื่อต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง ไม่ทำมาหากินเงินที่ไหนจะมา เหมือนเรากำลังเศร้าทุกข์ นักวิทยาศาสตร์ก็ให้เราคาบปากกา เพื่อหลอกสมองตัวเองว่า ฉันกำลังฉีกยิ้มอยู่นะ มีความสุขโดยผ่านกล้ามเนื้อยิ้มอยู่นั่นล่ะ สมองจะถูกหลอก จิตก็จะค่อยๆสุขขึ้นมาเอง แล้วเราจะฝึกหลอกจิตให้เต็มสุขพร้อมสมบูรณ์ได้อย่างไรนะเหรอ ผมใช้สูตรเดิม ยอมรับเข้าใจและวางใจ ไม่จดจ่อตอกย้ำสิ่งลบๆ ทุกมาดีดทิ้งฟุ้งซ่านมาเขี่ยออก วางใจแบบเชื่อ จนลงจิตใต้สำนึกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่ขบวนการเสกก็จะมาเมื่อนั้น และจะไม่มีวันหมดอีกด้วย เมื่อในกระเป๋าแทบไม่มีเงิน เราจะไม่สนใจไม่จดจ่อ ไม่ให้ค่ากับพลังงานลบที่คอยหลอกหลอนเราได้ไหม นี้ล่ะข้อสอบตัวโตที่สังคมผู้คนรอบข้างจะตรีตา มันขี้เกียจไม่มีอนาคต คนอื่นเขาต้องทำโน่นทำนี่ถึงจะมีกิน เงินทองมันหายากนะ เพื่อบีบให้เราพร่ำเพ้อว่า ฉันแย่แล้ว ฉันจะตายแล้ว ฉันจะไม่มีกินแล้ว ลำพังตัวคนเดียวก็ยังพอได้ แล้วครอบครัวจะอยู่อย่างไร ที่เราแย่ไม่ใช่เงินและเหตุการณ์ แต่เพราะเราเผลอเข้าไปคิดมากจึงทุกข์ มันมีเส้นบางๆระหว่างวางเฉยกับเฉยเมย ขี้เกียจกับสงบภายในนะ ไม่ใช่ไม่ให้เราทำอะไรอยู่เฉยๆไปวันๆ แต่เราไม่ไปกังวลดึงความคิดลบๆนั้นเข้ามา ให้ตอกย้ำให้เราตกต่ำ แน่นอนสถานการณ์ที่บีบทำให้เราขยัน และคิดเปลี่ยนสถานการณ์เป็นสร้างสรรค์ได้ เช่นแม่ค้าต้องมีหนี้รายวัน จึงรู้สึกขยัน และจิตที่เสพติดการเป็นหนี้ วันใดหนี้หมดก็จะกระวนกระวาย อยากยืม อยากกู้ อยากเป็นหนี้อยู่ร่ำไป มันเป็นเช่นนี้จริงๆ ลองไปถามแม่ค้าคนใกล้ตัวดูได้เลย หลายครั้งหลายคนใช้ความกลัวที่ขาดแคลน นำไปสู่ความรุ่งโรจน์สำเร็จพลิกชะตา ได้เช่นกัน อย่างที่เราเห็นตัวอย่างของหลายคน โดนดูถูกจึงขยัน ทำจนรวยก็มีเยอะแยะ ความกลัวมาแล้ว เราจะสู้หรือจะหนีกันล่ะ ไม่ แนวทางของผมอาจจะไม่เหมือนใคร ผมไม่สู้ไม่หนี แต่วางใจหลอก จนตัวเองรู้สึกสุขและเต็มอิ่มภายในไปเลย มันอาจใช้เวลายาวนานกว่าวิธีอื่น ผมฝึกวางใจมา ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ใช้ประสบการณ์ผ่านชีวิต เคยอยู่จุดที่สูงสุดมีเงินหลายล้าน จนโดนหักหลังโดนโกงแทบสิ้นเนื้อประดาตัว และผมเชื่อทุกคนสายจิตวิญญาณผ่านบทนี้มาเกือบทุกคนแล้ว และตลอดชีวิตผมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ชีวิตผมทำได้จริงๆ และเป็นที่ยืนยันและเป็นมาเสมอ เพียงยอมรับรู้สึกจริงๆว่ามันไม่มีอะไรให้ขาดแคลนหรือทุกข์ไปได้จริงๆหรอก ผมใช้คำเดียวคือ วางใจสุขปัจจุบันอนาคตสุขได้แน่นอน ขอบคุณบทความ นพอัศวะ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก